จะรู้สึกมันจะไม่หัวร้อนแล้วเราจะรู้สึกผิดมากเราจะยกมือไหว้ด้วยว่าพี่หนูขอโทษอะไรอย่างเงี้ยใช่ แต่ถ้าครั้งไหนเราไม่ได้ ผิดอะ จะแบบ พี่ปัดเองพี่บีบเอง เพื่อ อะไรประมาณนี้ประมาณ นี้ประมาณนี้อะไร ใช่ อืม ศรีสะเกษวิ่งเส้นมิตรภาพป่ะ วิ่งเส้นนี้เลย ตลกอ่ะ หนูไม่เคยไปฟิตเนสกับพี่แนวนะหนูอาจจะมีเคยไปส่งบ้าง แต่แบบหนูไม่ได้ลงไปเล่นเลย จะทุก คนอ่ะ เจอเหมือนเก่า แต่สามช่าเป็นไงแต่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 